สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้ว กับ เตาเผาถ่านควันน้อย และเนี่ยคือตัวทดลองของเราใหม่ครับ คือเตา เตาควันน้อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้เผาถ่านครับ ตัวนี้คือเป็นเตา เตา เตาประสิทธิภาพสูงครับ คือเตาใช้ต้มใช้ ย่างได้ครับดูประสิทธิภาพคือใช้ ไม่ได้ใช้ แก๊สใช้อะไรครับ คือใช้ใช้ฟืนใช้ฟืน ใช้ฟืน ก็ไม่ได้ฟืน ฟืนที่ตัดมาประมาณนี้ครับ ฟืน ก็ก็หลักการก็คืออาศัยการ อากาศ ขึ้นข้างล่างแล้วก็ เป็นท่อท่อระบายอากาศข้างบนด้วยครับ ก็ลักษณะการทำงาน ไฟตัวนี้เป็นการทดลองครับยังไม่ได้เสร็จสิ้นก็แค่ ทดลองยังไม่ได้ทำที่ตั้งที่อะไรครับ ก็ ถ้าทดลองเสร็จก็จะทำเป็นตัวจริงครับ ก็ลักษณะก็ประมาณนี้ครับ ด้านล่างก็จะเป็น ท่ออากาศด้านล่าง เป็นท่อแก๊ส อากาศด้านล่างระบายขึ้นข้างบน แล้วก็ท่อข้างบนก็เป็น ท่อแก๊สข้างบนที่ระบายอากาศให้หมุนวนครับก็มาดูไฟ ตอนนี้ใช้ใช้ฟืนที่ตัดมานี่ครับ ก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปประมาณนั้นครับ ก็ต้มก็เอา กระปิ๊บกระปิ๊บมาลองครับไม่กล้าเอาหม้อมาทำเพราะว่ากลัวหม้อเขาดำ ดูก็ ดูก็ควันไม่มีครับควันก็ควันน้อยไม่ใช่ควันไม่มีควันน้อยครับ เหมาะกับการปิกนิกครับเข้าเข้าป่าได้เลยครับพร้อมจุดง่ายครับ อุปกรณ์จุดก็มีแค่ ที่ปะแก๊สกับ ถ้าใครมี ขี้ใต้หรือว่าขี้อะไรก็จุดง่ายครับ จุดด้านล่าง หลัก หลักการก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเขาทำยังไงก็ ก็สอบทักสอบถามมาได้ครับ ตัวนี้ใช้ ถัง น้ำยาแอร์มาลองเล่นครับ ก็ ถังมันไม่ได้ หนาเท่าไหร่ครับแต่ว่าไส้มันก็จะหนาหน่อยครับ ไส้มัน ไส้มันถอดได้ครับไส้มันถอดออกแล้วก็ เปลี่ยนได้ อันนี้จะเป็นสองชั้น ดูครับ กำลังต้มเดือดเลย เอาไก่มาลวกได้เลยนะ โอเคครับถ้าใครสนใจข้อมูลก็ทักมาสอบถามได้ครับตัวนี้เป็นการทดลองเฉยยังไม่ได้ทำจริงครับก็ตอนทำจริงก็จะสวยกว่านี้อยู่ครับเดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนๆชมอีกรอบหนึ่งครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับฟังผม